สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เจ๊วานจะพามาดูลูกพลับนะคะ ลูกพลับเริ่มเหลืองแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกพลับ ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าคากิ อันนี้พันธุ์นี้อร่อยมากนะคะ นี่ และได้ราคาแล้วพันธุ์นี้เหลืองแล้วค่ะ นี่ นี่นะคะ ดูเจ๊วานพามาดูค่ะ ดูลูกพลับ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้จะเหลืองก่อนนะคะ ดูสิคะ เหลืองเต็มต้นแล้วค่ะ จวนได้กินกันแล้วนะคะ ลูกคากิค่ะ นี่ เหลืองสวยงาม อยู่ที่นี่ก็แบบนี้แหละค่ะนะ เพราะว่าเจ๊อยู่ในสวนค่ะ จะมีผลไม้เกือบทุกชนิดเลยนะคะ อันนี้บอกให้รู้ก่อนนะคะ เจ๊ไม่ได้โกหก ไม่ใช่ของเจ๊ค่ะ ของข้างทาง ที่ทางไปร้านหรือทางที่เจ๊เดินทางมันจะผ่านทางนี้ตลอดนะคะ นี่ เจ๊เลยขออนุญาตเขามาถ่าย นี่ดูสิคะ ลูกนี้เหลืองแล้วค่ะ นี่ สวยงามมากค่ะ รถตำรวจผ่านไปมองใหญ่เลยว่าเจ๊มาทำอะไรในสวนเขา นี่ลูกโตๆ คากิลูกโตๆ ดูสิคะ เต็มสวนเลยค่ะ นี่ สวยงาม สวยงาม สุกและเริ่มสุกแล้ว นี่ เริ่มแล้วนะคะ คากิ ใกล้ได้กินแล้วค่ะ สวยงามเต็มสวน พันธุ์นี้จะออกก่อนนะคะ ราคาจะแพงนิดนึง แล้วของธรรมดานะ อะไรที่ออกก่อนได้ผลผลิตก่อนก็จะแพงแบบนี้นะคะ นี่ นี่สวยงาม ดูสิคะ สวยงามน่ากินมากเลยค่ะ ต้นอะไร เหลืองเต็มต้นเลยค่ะ มันก็เหมือนมะม่วงบ้านเรานะคะ พอมาอยู่ที่นี่เขาจริงๆก็คล้ายมะม่วงบ้านเรา ที่ถึงฤดูกาลก็ ถึงฤดูกาลก็จะออกพร้อมๆกัน อันไหนออกก่อนก็จะได้ราคาค่ะ แต่ชอบ เจ๊ชอบมากที่สุดก็คือน้ำ น้ำในประเทศญี่ปุ่น น้ำจะใสสะอาดและไม่มีขยะเลยค่ะ น้ำที่จะไหลตามคลอง ที่ติดกันนี่ก็คือ มันเป็นต้น ลูกท้อค่ะ อันนี้เป็นลูกท้อนะคะ แต่เขาเก็บไปหมดแล้ว เขาเก็บผลผลิตไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ต่อไปก็เป็นคากิ หรือว่า บ้านเราเขาเรียกว่าลูกพลับ ลูกพลับนะคะ และด้านข้างนี่ก็เป็น นา อยู่ติดกันเลยค่ะ อยู่ดู อีก อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสวนคากิ อีกฝั่งหนึ่งเป็นนาค่ะ ดูหัวคะนาเขา ที่เจ๊ชอบหัวคะนาเขาจะเท เท เทปูนค่ะ เทปูนไม่ต้องกลัวว่าเดินไปไหนจะเลอะเทอะนะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นข้าวใกล้ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ สวยงาม อันโน้นก็เป็นลูกพลับเหมือนกันนะคะ นู่น ลูกพลับเหมือนกัน ดูท้องฟ้าสวยไหมคะ นี่ท้องฟ้าประเทศญี่ปุ่นสวยงามมากเลยค่ะ ไป ไปกัน คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊วานด้วยนะคะ กดติดตามค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ